ថាអេរឿងកូនប្រសានងម៉ែក្មេកណា ទៀតហើយនាងនេកមិនលូតបកែកណតាឆ្លោះវាមានរឿងខអេងសពថ្ងៃ
ตัวกับผมเอง กับช้างครอบครัวผมกับช้างก็ผูกพันกันมา คุณพ่อคุณปู่คุณพ่อผม เป็นคนเลี้ยงช้าง และเคยไปคล้องช้างที่จังหวัดสุรินทร์ ฉะนั้น ที่ประเทศเขมรในอดีตไม่ใช่ที่สุรินทร์ ฉะนั้น ครูบาที่ พ่อผมได้เล่าถึงก็อยู่ที่ท่าตูมชุมพลสตึก ทำให้ผมได้ระลึกถึงบรรยากาศ ของคนเลี้ยงช้าง สิ่งที่ อยากกราบเรียนพี่น้องที่เคารพนะครับ คนเลี้ยงช้างนี่เป็นคนที่มีสัจจะ
มองแต่ข้างบนไม่ได้มองข้างล่าง
เกิดจาก
ขออนุญาตขออนุญาต
พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ งาน
ช้างจะ ไป เรียกว่าโต๊ะอาหารช้าง ก็ ขึ้นบนเวทีนะครับ ในการ
นะครับได้มาร่วมงานว่าได้เปิด อาหารช้างนะครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีโสพลสารัมมาเป็นประธานในพิธีและก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ผู้ตรวจราชการมาด้วยนะครับท่านชำนาญชื่นตานะครับอันนี้ก็มาเต็มนะครับวันนี้จัดเต็มนะครับแต่ผมเองก็ได้มาให้เกียรติกับท่านอยู่นะครับแล้วก็ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์และต่างประเทศก็มาเยอะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้การแสดงของเราก็2 วันเต็มๆนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับอันนี้ก็ดูช้างไปก่อนนะครับ
นนท์นะคะภริยาค่ะท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาล คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3นะคะขณะนี้นะคะในอำเภอชุมพลบุรีค่ะท่านคมสันเสวยราชและนายอำเภอท่าตูมนะคะท่านวันเพ็ญบนหลังช้างมาพร้อมกับธิดาผ้าไหมสุรินทร์นะคะน้องอลิสา
และก็ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์
คชาหารนานาพันธุ์
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ
สวย
เรื่องของ
วันนี้เลี้ยงอาหารช้างนะครับบุฟเฟ่ นะครับ ครับมีช้างเผือกมาด้วยนะครับตัวนี้นะครับเชือกนี้ อร่อยมากนะบุฟเฟ่วันนี้ ตัวนี้มีงา โอ้จะกินได้เท่าไหร่เนาะ <laughs> ครับเป็นอันว่าอาหารอันโอชะโต๊ะจีนนะครับ
ครูทอง
โต๊ะจีนบุฟเฟ่
ป้องกันและบรรเทา ผลกระทบจากภัยธรรมชาติและ ตำรวจ ด้วย คุณอาจารย์เอก
ไม่รู้จะกินอันไหนอร่อยหมดเลย
ผู้บัญชาการกอง
แบบนี้นะคะทำให้ช้างจังหวัดสุรินทร์ของเรามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือเป็นช้างที่แสนรู้น่ารัก
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขบวนช้างเผือกมาครับ ขออนุญาตดันไปข้างในก่อนครับ
เช่น
พี่น้องขยับเข้ามาอยู่ที่ฟุตบาทนะฮะแต่ละข้างนะครับเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ ทุกท่านเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของท่านเองแล้วก็
ฟังเพื่ออะไรก็มีความสุข
สำหรับในส่วนของเหล่านางอัปสราที่ถอดจากภาพจำหลักรักษาความหลากหลายของศิลปวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์ของคนสุรินทร์นั้นมีความเป็นเลิศในด้านของการ นาฏศิลป์อย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะ
More than 10 ruins scattered in Surin province, and the Apsara choreography are taken.
น่ารักไหมคะ น่ารักจริงๆนะคะการแสดงในชุดนี้จากโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการทวีสายสุรินทร์ท่านหนึ่งค่ะ
กราบหลวงพ่อพระ
หมู่บ้านประโคตา แดนอัศจรรย์ของไทยสุรินทร์ช้างใหญ่มากมายหลากหลาย
เราไม่ได้ดูแค่พวกเราตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีการไลฟ์สดผ่านทางเพจของ กรมประชาสัมพันธ์นะ
1,600 กว่า ฝีมือช่างทอไม้ไทยสุดยอดไหมโลก เชิญทุกท่านได้ มาท่องเที่ยว เที่ยวเมืองสุรินทร์ สักครู่หนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้มาแบบเต็มที่เลยนะคะสำหรับน้องๆจากโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะ ส่งตรงมาจากท่านผอ.ถวิลสายสุขค่ะ
พอหนุ่มรูปหล่ออารมณ์ดี
ค่ะ
แม่ต้องจัดตุนนะมโน แม่เลงสะอบบองเนียงอ้อยนะรังเวินบองซับไง นะ